ไปสิลงเลยอยากโดดเลยได้เอาตีนออกโลดอยากโดดโลดโลดบัดสิลงนะบัดเพิ่นเบื่อเด้
ถ้ามันเบื่อแล้วดินแรงลงได้
เอาไดโนเสาร์หาบ่เอาเอาขนมไข่หายเอา
สบายดีไหมลูก
สบายดี
โอ้ยลูก
น้องกันเด้อ
เมียลงแล้ว
สบายดีไหม สบายดีไหม สบายดี สบายดีก่อน
อยากนอน อยากนอนไปไปนอนไป
ไม่ถ่ายคลิปจะโดนเลยพี่น้องเลย
เพิ่นสิรับน้ำโลดได้เมื่อกี้นี่
มันตื่นแต่3 โมงกว่า จักอีหยังนอนอยู่ดีๆหายก้าไหลหายแล้วก็
ฝัน
ไปไปนอนไปชะไป
เดี๋ยวกันนอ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 น
โนโนโนได้นอนหลับหลับนะ
อืม
โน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 
อยากกินน้ำ
ฉันใช้ฟันหมดจ้ะ
แล้วน้ำอะไรกินเนี่ยเอ้ยเอาลูกน้ำให้ลูกกินเนี่ย
ปลาเอื้องเอาหนังไปล้างไงปลาเอื้อง
ไอ้นางมันกินอยู่นี่
เขาเยอะนี่
แกงปลาดุกอ๋อปลาดุก
จนบ่มีน้
น้ำมันบก
ไข่ลูกกันชื่อลายนี่เฮือง
ฮักกันเนาะฮักเป็นเปื่อยเลย
เป็นไข่ลูกหกหน่วยกับอนนาสามหน่วย
พี่น้ำทำก็พี่
มันจะกินนะ
ร้านปลาเตียงมันก็ต้มเป็นร้านปลาเตียงแล้วได้ยินเสียงเพลงไหม
โอ้ย
ได้ยินเสียงเพลงค่ะ
ป้าลูกกินเนี่ย
รู้จักเพลงค่ะลูก
แม่กินกับ ใครลูกก็บุญมันก็บุญเกี่ยว
โอ้ยยังสั่น
กำลังสิว่าอีน่ายนี่ก็บ้าลืมไหมว่าเจ๊
แต่คนเดียวอ่ะ
ไปทุ่งเดียวกันละกินนะนั่ง
ถ้าบุญกินได้
นี่
เกี่ยวน่ะ
เรากินไข่ปู ปูอยู่เพิ่นบอกกินเลยซื้อไข่ปูมานำ
เอาไปยังคือบุกินไข่ลูก
เอาให้มาพ่อไปกินไข่ลูก
โอ้ยอีเมียขอ
เอา
ขอแต่ว่า
เข้าให้กินเขายังบอกกิน
หมอแม่หมายถึงอีเมียเคาะนะ
ขอ
เคาะใส่กระโตกเคาะแล้วเคาะหอบกระโตกเนาะสิเคาะ เคาะหอบ
เอามันคือบ่มีน้ำบัด
เอาเย้นี่นะเหมียว
บ่เลย
น้ำมันแห้ง
น้ำมันแห้งมันบ่เส
เอาหน้าลูกได้เลย
ต้นมันบ่มีแห้งนั่นแหละ
ฮะ
ตัวนี้
ตัวบุเย็นแห้ง
ตัวนี้เอาออกมากินนี่นะ
เออต้นออกมา
ตัวนี้เอาออกไปแล้วนี่มึง
แม่ค้าก็
เอาออกกินนี่ เอาแม่กินจอกนึงเป็นบอกกิน
ลบ
ตัวออกก่อนอ่ะเขามาห้ามตัวนี้
ลบฉันจะไปกินน้
แกจะเกิดออกไหม
แกสติ๊กเกอร์ออกมาจากหัวใจ
อะไรแบบ อะไรแบบ
กำลังจม ขาดสองคนว่ะเงียบคือเก่าเนาะ
กินไม่ให้เขานะ พอชิเบิ่งลูกเนาะ
ไปเอาอันนี้ก่อน บ่กินก่อนโลด
บ่คอยกินอิ่มแล้วเป็นปลาทูสองโตวอะ
เอาแล้วยังมา แบ่งอ่ะอันนั้นอันนั้นหาถุงให้เฮาแน่ถ้าสิใส่เสื้อผ้านี่ สิใส่เสื้อผ้าไปใส่เด้ว่ะ
พอเศร้าแล้วเจ็บแขวนะ
ใส่เอาแม่ไปใส่เลย ไปต่อ
เอาแม็กนั้น อิ่มแล้ว
แม็กอยู่
กินอิ่มแล้ว
เอาแม่ เอาแม่ ไปใส่
โม
มากินไข่ลูกด้วยแม็ก
ลูกมันใหญ่นะแม่ผมว่ามันจะบ่มีน้ำนะ
ไปยิงเขาใหม่นะ
นี่แล้วลูกอ่ะ
เอาแม่ไปตั้ง
ไปห้องแม่โม ไปห้องแม็กไว้
ละละ
แบ่ง
จังจัก
โตแล้วล่ะล่ะ
เขาจื้อมือนี่มือที่สว่างก็ใหญ่แบบนี้แหละ มือกินน่ะ
นั่งในผู้หญิงผู้ชายนั่งรอบนี้
จากยังบ่
ฮะ
ยังบ่ฮู้
พูดแล้วไม่จ้างมาไปอีกเนาะ
คือบอกไป
มันบอกให้
เอ็กหรือสิหารุ่นแล้วบ่
ไปหารุ่นแล้วไปรอบหนา
ไป พูน ไปรอบหน้าให้ก่อน
บ่
รอบนั้นปิ่นก้นให้เบิ่ง
2 เดือนไปเอ็กซ์เท่านึง นาง
ขนาดอยู่ อันที่ขนาดอยู่
พอดีแหละสงกรานต์
เอ้าเจ้าบอกวิ่งให้ลูกให้กินซะ
ก่อนที่ผ้า
เพราะ
เมื่อยแล้วเนาะ
ก่อนที่ผ้ากินให้ลูก
ว้าวอยู่ในบ้านไม่เคยรู้
เออแกได้เจ้าม่านเหมือนบ่
โอ้ยหลอนบอกแล้ว ชัดเจนว่า
เลี้ยงโตยังมันใหญ่สิบ่รอด
เป็นลมเลย เกิดบักฮามอีก600,000มืออื่น
อันนั้นโม
สี่ถุง
หากระสอบเก็บขวดใส่ไว้เด้อไม่ได้กูจะไปถิ่มใส่กระบะไปถิ่มอย่ามันหกเนี่ยอีเมียสิได้
<laughs>
จมนี่
ได้กลัวกระสอบเลยเด่น
มันดูนะ
หาเก็บอันใส่กระสอบแล้วเที่ยวไปถิ่ม
ไปชิวจ้ะ
โอ้ยออกปากซองคือมือเนาะกูทางผ่านทางมองทีมบริอึด ฮะ ไหนเหรอ
ไปพอเอาเก็บไปไว้บนท่อพุ่น
เออถิ่มมึงถอดบ่
เร็ว เก็บไปไว้
เก็บตัวโฮมไว้พุ่น
จะเป็นยังไงยังกะห้าห้า
ใส่กระสอบ
เขาบอกยังน้ำเป็น3-4เถื่อห้า
บ่ได้แค่กี่หูเนาะ เจ้าบ่แค่ให้
เน่าเลยจ้ะ
สิไปแค่น้ำเบียดก็บ่มีเวลา
บ่ได้ยินกูยังบ่ได้ยิน เขาบอกเนี่ยเขาบอกยังบ่ได้ยิน จำแล้วก็แข็งบอก
ไข่ฮะแต่ว่าแข็ง ไข่แดงมันแข็งบ่
บ่ กินบ่ได้ซ้ำนี่ก็ได้
บ่
แล้ว
อีหยังนี่คือบ่กินอ่ะนี่
มันอ่อน
ทำแต่กินเนาะ
กูนี่แล้ว แกะของกูออกมา
บ่ อ้าวเจ้าคือกิน
อ้าวของเขาคือบ่มีแบบไหนวะ
เจ้าคือกินอันนี้แม่
คือเป็นไข่อ่อนเมื่อ
เอากินได้จ้ะ
ก็แล้วกินตัวแซ่บ
จนแซ่บมันกินมาจำลังอะแม่
จะแสบไว้น้ำล้าง
โอ้ย
เอ้า เอากินพอกินกับเปียกลูกศิษย์กับเนี่ยกำลัง เสร็จแล้วกินก่อน เอากิน เนื้อเสียบก่อนนะ
มึงทอนเสียบมันนั่งแขวมึงอะนะ
พอแล้ว เจ็บ แต่ว่าใจยามันยัง เจ็บแห้ง
ตะกี้แขวนั่งลายพี่น้องนะ
ไอ้พอนออกช่องเลย
ป่านนี้พัวย่านบ่
มันปวดแล้วไปทอนทำไม
บ่ ตะกี้เขาเจ็บแขวดูดูแม่เนาะเลยครับตอนเขาเป็นอัน เด็กหน่อยเนาะ ซื้อยาไม่เถายังก่อนไม่เถาวันเอามาให้นะ
ทอน
เอามาไทยเรื่อยๆเนาะเขมราช
เรื่องแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย
ฮะ
ก็เสียชีวิตแล้ว
เอ้าว่าวลีนะ เราตายแล้วบ่แม่
ตายแล้ว
ตายคือมื้อใดปีใด
อืมถึงแล้ว
เออไม่เถาวันน่ะตายเลย
แต่เดือน10
โอ้ย
รอน เสียน่ะ
เออเราลูกผู้เดียวไอ้เนาะ ขาวไอ้เนาะ
เอาเช้าแล้ว ลูกเราออกมาจากคุกแล้วเราก็เสีย
เอ้าอีขาวที่คุกใช่บ่
มีผัวเป็นเมีย
เออ เราอยู่เขมราชนี่เนาะ
แล้วเลี้ยงร้านขา
เออ ขาวได้อัน
ไปกินกับทูนดิ แล้วจังไปมาบ้าน
ติดคอหายังแม่ติดคุกนะ คอหายังยาบ่เออ
ยา
ใครติดอยู่ไทยมันอันนั้น มันอันนั้นมีมันอันนั้นก็เขาเอิ้นหยังก็
แล้วผัดสู้แบบลูกออกมาทำไมเนาะ
ชดเชย
เขามีประกัน
ชดเชยดุ
แบบว่ามีประกันมี อาจจะมีนั้นไปค้ำประกันอะไรเขา
ก็บ่ได้สบายดอกพี่น้องติดคุกแต่มันก็ไข้เนาะติดคุกอยู่ไทยนะ บ่แม่นว่าไข้นะพี่น้องบ่แม่นว่าไข้ไข้แบบว่าบ่ติดใดไข้แบบว่าแบบจักสิว่าหยังมัน
เขาว่าเอาเขามีเนี่ยไปค้ำประกันแบบว่าประกันโตมาแล้วก็
มันว่ามันงี้เปื่อย
แบบว่ายังฝากโทษอยู่
แล้วก็
เขาน่ะนั่นน่ะจะได้ออก
มันมีวันอิหยังก็เอิ้นน่ะ
อัน
ชดเชยอิหยังวะรัฐเลิกอิหยังวันอิหยังก็เขาก็ลดโทษลงมาหั้นนะ
เขามีผ่อนโทษ
มันผ่อนโทษ ก็คืออยู่บ้านอันอยู่ลาวเรานะพี่น้อง
เราเขาก็มีคือการหักแต่บ่ได้มีดุคือเขาเขาน่ะ
บ่มีดุคือเจ้าคือของเขาเจ้าวันพ่อวันแม่ลดวันพ่อวันแม่
เขาน่ะ มีอภัย เขาก็มีสั่นอีกได้ อภัยดีสั่นหนึ่งสั่น
เฮ็ดดีก็ได้ลดไวลดโทษลงเนาะไวเฮ็ดดีก็
กลางสั่น เขาสิมีสั่น สั่นดีสั่นกลาง สั่นมันมีสามเฮาอ่อนเฮาดีเฮา
พอคนบ้านเฮาก็ไปติดคุกอยู่ไทยก็หลายเนาะ
ก็ออกมาเบิดเลยเด้
ออกมาเบิดเลย
ตื่นเช้ายังบ่ได้กินกัน1 โมง 2 โมง
บ่มีเพราะคนได้เหลือมันออกมาเบิดเลย
เนาะ หากบ่มีไผตายอยู่คุกเลยเนาะ บ่มีไผตายอยู่คุกเลย
มีแต่บ้านใกล้เคียงตายบ่มีใคร
เออ บ้านเฮานี่ตายอยู่คุกก็มีผู้เดียวหั้นแหละ อันบ่เขียวเด้
อืมกันคุกอยู่ลาว
คุกอยู่ลาวนั่น
อืม คุกอยู่ไทยน่ะบ่มีใครตาย มีแต่
หากออกมาเขาเจ้าก็ไปเฮ็ดอันเวียกอันทุจริตเบิดบัดนี้พี่น้องบ่มีไผกลับไปเลย เฮ็ดกับยาเขาเจ้าไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเบิด ตั้งหลักอยู่กรุงเทพ
อืม ไปก็สิไปกลับเห็ดอยู่อันแนวเก่าเนาะ
หัวยังน่ะ
ฮะ
หัวยัง
ม่วงยังไง
ยิ้มยังซะ
เอ้าได้บักม่วงไง
มักม่วงใหญ่กว่าหัวตัวเองแล้วยิ้มบ่
ปวดขา
โอ้ย
เอาไว้ก่อน
เนี่ยเขาถามแล้วนะ
แหน่ไปเบิดแล้วพี่น้อง <laughs> พอสำนี้เด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงทุกคนพี่น้อง กราบสบายดีสวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ นางบำรุงอยู่นำน่ะกินนมเยอะ
เบิดเลยเด้
อืมจริง
อืม
เออคือบ่อันนั้นวะ
เออลืมค่ะ
คือบ่สู้ เฮาว่าสิเฮ็ดอิหยัง คือบ่ฟ้าวเฮ็ดนะหาเงินน่ะเดี๋ยวก็คลอดลูกสิยากอีก
ป้าเห็ดเนี่ยได้
แบบก็หา สิตกสิซี่แล้วแหละเนาะ เออ ตัวใดเป็นเงินก็หาเฮ็ดเอาแหล้วคิดเอาแหล้วเนาะ เอา10,000 20,000ก็เอาคลอดลูกก็ยากเด้ จักสิได้ออกเองหรือสิผ่า ยังบ่รู้เลย ไปแล้วพี่น้องเอ้ยบายดีมีแฮงพี่น้อง สุขทุกคนเด้อพี่น้อง
ลูกเขาในดองเนี่ยยังไง